ครับถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ กับผม ร้อยตำรวจโทเฉลิมศักดิ์เจียประเสริฐ อนุศาสนาจารย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ประจำวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง ได้รับเกียรติจากทางครอบครัวปุญญปนานนท์ ให้มาทำหน้าที่ กราบอาราธนาพระคุณท่านเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับ เจ้าบ้านนะครับก็คือคุณพัสรา บุญยบรรณานนท์ นะครับในวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นสองค่ำเดือน สิบสอง วันนี้เป็นวันดีสีมงคลณโอกาสนี้ครับได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพัสราปุญญปนานนท์ ท่านประธานในพิธีเจ้าภาพเจ้าบ้าน นะครับได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระ รัตนตรัยครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ